Condor Mini Duku Parang Machete มีดเล่มใหม่ครับจาก Condor เป็นมีดไซส์แคมป์สำหรับงาน camping นะครับ ใบยาว ประมาณ 10 นิ้วครึ่ง นะฮะโดยรวมประมาณ 17 นิ้ว ตัวสันก็ไม่ได้หนามากครับหนาประมาณสัก 4.5 มิลนะฮะ ทรง parang เป็นทรงที่เป็นมีดที่ใช้งานง่ายฮะ ตัวนี้ balance เขาจะอยู่ประมาณกึ่งกลางมีดนะครับเป็นมีดที่ใช้งานได้ดีนะฮะ ตัวด้ามนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของเขาครับเป็น full tang เช่นเดียวกับทุกเล่มของ Condor นะฮะ ตัวประกับไม้เป็นไม้เนื้อแข็ง จากทางอเมริกากลางนะฮะ ก็ มีความแข็งพอๆกับพวกไม้มะฮอกกานีนะฮะ ตัวนี้สวยครับมีลวด ทองเหลืองครับร้อยเพื่อความแข็งแรงก็ให้ความสวยงามด้วยนะฮะ มีหมุดยึดครับ4จุดนะครับตัวสุดท้ายนี่คือช่องสำหรับห้อยเชือกเพื่อคล้องกับข้อมือในการใช้งาน นะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ เป็นไซส์กำลังดีครับ เหมาะกับคนไทยแล้วก็เราสามารถที่จะพอที่จะพกพามันเข้าไปใน ทำสวนทำไร่นะครับหรือแคมปิ้งใกล้ๆระยะใกล้ๆนะครับ ตัวซองครับ เป็นซองหนังอย่างดีนะฮะ ต้องเน้นว่าอย่างดีมากนะครับ แล้วก็ห้อยกับเข็มขัด ก็เป็นซองมีดที่ให้ตัวได้เวลาเรานั่งก็จะ มีดก็จะตามตัวเรานะครับ ก็แนะนำเลยครับเล่มนี้ Condor Mini Duku Parang Machete นะครับ มีดที่ดีครับเล่มนี้